แอปแบลแอปแบล
ถ่ายวิดีโอ
แบลแบล
ถ่ายนิดนึง
น่ารักอ่ะ
แบลแบล
สุดเชิด
เอ๊ะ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 
เฮ้ยโฟมินิตมาได้ไงวะเนี่ย
เอ๊ะ
โฟมินิตใช่ไหม โฟมินิตใช่ไหม
เอาไง จะกินหรือจะยังไง จะกินจะลง
นั่นแหละไม่เป็นไร
จะกินจะลง ฮะ
กิน
กินหรือลง ลงหรือกิน ฮะ เฮียริวจะถ่ายรูปเอา
แล้วเดี๋ยวลงข้างล่างละแล้วเดี๋ยวลงไป
กล้องแม่ถ่ายวิดีโอได้แต่กล้องพ่อถ่ายไม่ได้
12,000อ่ะ
จริงๆแล้ว
เอ๊ะคนนี้ มันจริงๆ กลับไปที่เราสอนกันบ้านมันอีก
เดี๋ยวเข้าตา
หัวจะใกล้
อืม
ไม่เปิดไว้ ของมากนะ ถ่ายวิดีโอเลยค่ะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ได้กินเลย
มันจะกินอยู่คือ
มันกินนิดเดียวอ่ะ ถ้าเวลามันดูดนมมาแล้วเอาเนี่ยหยอดไปเรื่อยๆอันนี้เดี๋ยวสัก
เดี๋ยว
พอประมาณ5 โมง